ตอนที่ 7 วัสดุที่ใช้บรรจุลงในโพรงหรือช่องว่าง ระหว่างด้านนอกของผนังเดิมกับด้านในของผนังใหม่ กว้าง 55 เซนติเมตร ถูกขนจากโกดังเก็บของโดยรถบรรทุก4เที่ยว น้ำหนักร่วมตัน แต่ละเที่ยวต้องใช้อาสาสมัคร 8 คนช่วยกันขนลงจากรถอย่างระมัดระวัง พวกเขาทำงานเหมือนพนักงานดับเพลิงสมัยก่อนที่ส่งต่อถังน้ำให้รับกันเป็นทอดๆ ทั้ง 8 คนส่งวัสดุมือต่อมือทีละกล่อง ขึ้นบันไดไปที่ชั้นสอง วางซ้อนกันที่ระเบียงด้านนอกห้องบริเวณหัวมุมซึ่งต่อเติมขึ้นใหม่ ช่างก่อสร้าง3คนเปิดกล่องลำเลียงของในกล่องเข้าห้องที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างอย่างระมัดระวังเช่นกัน แล้วนำไปวางซ้อนกันตรงที่ว่างหลังเฟรมไม้เนื้ออ่อนซึ่งประกอบขึ้นใหม่ พวกเขาหยุดมือเพื่อประเมินผลงานเป็นระยะระยะ เท่ากับได้หยุดพักไปในตัว เนื่องจากวัสดุเหล่านั้นมีปริมาณมากและต้องขนย้ายอย่างรอบคอบ จึงกินเวลาตลอดบ่ายของวันนั้น เมื่อลำเลียงของเที่ยวสุดท้ายไปวางกองไว้ที่ชั้นสองเรียบร้อย ผู้คุมงานก็ไล่อาสาสมัครทั้ง8คนกลับไป7คนตรงเข้าโรงอาหาร คนที่8เดินยืดแข้งยืดขาในช่วงแดดอ่อนยามเย็น เขาทำเป็นกิจวัตรสัปดาห์ละ 4-5 ครั้ง เดินระยะไกลเพียงลำพัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเสร็จจากงานหนัก เป็นวิธีผ่อนคลายอารมณ์แบบหนึ่ง เขาเดิน ลึกเข้าป่า ทางตะวันตกราว800 เมตรจึงหยุดพัก บิดตัวไล่อาการเจ็บหลังพร้อมกับหันมองรอบๆแล้วก้าวออกจากเส้นทางขรุขระนั้นหยุดมองอีกคราวนี้เขาสาวเท้าอย่างเร่งรีบลัดเลาะผ่านดงไม้อ้อมไปทางทิศตะวันตก วกขึ้นเหนือตรงไปยังต้นไม้ที่หมายตาไว้ ที่นั่นมีหินแบนๆขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งทับใบไม้เล็กๆที่ร่วงจากต้น เขายืนนิ่งเงี่ยหูฟังก่อนก้มลงลากหินก้อนนั้นออกไปไว้ข้างๆจึงเห็นอะไรบางอย่างเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าห่อด้วยผ้าน้ำมันกันน้ำ เขาคลี่มันออกหยิบวิทยุสื่อสารขนาดเล็กขึ้นมาดึงเสาอากาศขึ้นสั้นๆกดปุ่มคอยแล้วกระซิบข้อความด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เมื่ออาคารเก่าเงียบอีกครั้งนายจ้างแวะมาพร้อมกับคำสั่งประหลาด คนงานก่อสร้างทั้งสามไม่ถามอะไรแค่ตั้งใจฟังเพราะรู้ว่านายจ้างมีสิทธิ์กำหนดสิ่งที่เขาต้องการ คำสั่งใหม่หมายถึงงานที่ต้องทำเพิ่มอีกมาก แต่ในสถานการณ์แบบนี้ไม่มีปัญหา ปัญหายิ่งน้อยลงเมื่อนายจ้างเสนอจะให้เงินโบนัสอีกก้อน ทีมคนงานก่อสร้างเร่งมือทำงาน จึงใช้เวลาน้อยกว่าปกติ แต่กว่าจะเสร็จก็มื้อค่ำ คนอายุน้อยที่สุดรับหน้าที่เก็บเครื่องมือและม้วนสายเคเบิลอยู่ในห้องส่วนต่อเติมบนชั้นสอง ส่วนหัวหน้าช่างกับอีกคนกำลังขับรถบรรทุกไปอย่างที่ที่นายจ้างบอก จอดตรงจุดที่ได้รับคำสั่ง แล้วทั้งคู่ก็ลงจากรถ นายจ้าง เพื่อคอยนายจ้างท่ามกลางความมืดและเงียบสงัด ในนี้มาด้านหลัง นายจ้างตะโกนบอก พวกเขาเข้าไปที่นั่น พบว่ามืดยิ่งกว่า ทันใดนั้น ร่างตะคุ่มของนายจ้าง แผ่นไม้พวกนี้มีประโยชน์กับพวกคุณหรือเปล่า เขาถาม พลางชี้กองไม้ตรงทางเข้าด้านหลัง สภาพยังดี คุณเอาไปใช้ได้ แต่ที่พื้นข้างกองไม้ยังมีอย่างอื่นอีก ลักษณะคล้ายโคกขนาดย่อม แต่มันดูแปลกพิกล สองช่างไม้จ้องเขม็งมองเจ้าสิ่งนั้น แล้วสบตากัน หันหลังวิ่งตัวใครตัวมัน นายจ้างยิ้มพลางยกปืนออโตเมติกสีดำขึ้นเล็ง ไกลออกไปเจ้าหน้าที่ประจำสถานีดาวเทียมของ FBI ฉลาดพอจะรู้ว่านี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งยวด แม้ไม่รู้แน่ว่ามันสำคัญอย่างไรและทำไม แต่สายลับซึ่งต้องปกปิดตัวตนที่แท้จริงจะไม่ยอมเสี่ยงใช้วิทยุสื่อสารจากสถานที่ลับหากไม่จำเป็นจริงๆ เขาจึงรีบทำสำเนารายละเอียดข้อมูลที่ได้มา แล้วส่งผ่านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ มันถูกบันทึกลงบนฐานข้อมูลของเมนเฟรมของคอมพิวเตอร์ที่ชั้นหนึ่งของอาคารซูเวอร์ ที่ตั้งสำนักงาน FBI ในวอชิงตันดีซี โปรแกรมกรองข่าวสารของ FBI จะดึงสาระสำคัญของข่าวที่ถูกป้อนเข้ามา เก็บไว้ในหน่วยความจำ รอให้เจ้าหน้าที่เปิดดูและนำไปใช้ ในเวลาเดียวกันนั้น เมนเฟรมคอมพิวเตอร์รับข้อความจากสำนักงานภาคสนามในชิคาโกเข้าสู่ระบบ แมกกราดหัวหน้าสำนักงานที่นั่นรายงานว่าสายลับพิเศษฮอลลี่จอห์นสันหายตัวไป คนของเขาเห็นเธอครั้งสุดท้ายเวลา 12 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่ชิคาโก ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าอยู่ที่ใด พยายามติดต่อทุกวิถีทางแล้วแต่ไม่สำเร็จ เนื่องจากการหายตัวไปของฮอลลี่จอห์นสันเป็นกรณีพิเศษ เฉพาะผู้อำนวยการ FBI เท่านั้นที่เข้าถึงข้อมูลดังกล่าวได้ อีกอย่างคือห้ามบอกกล่าวบุคคลอื่นยกเว้นผู้เกี่ยวข้อง เวลา 19:30 น.ฮาแลนด์เว็บสเตอร์ผู้อำนวยการ FBI ออกจากห้องประชุมพิจารณางบประมาณ กลับเข้าห้องทำงานส่วนตัว ตรวจข่าวสาร เขาทำงานกับ FBI มามากกว่า 30 ปีแล้ว เหลืออีกปีเดียวก็จะเกษียณ จึงไม่คาดหวังจะได้รับข่าวสารที่สร้างปัญหา เมื่อเห็นแสงเรืองบนจอคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ เขาจึงรีบคลิกอ่านรายงานทันที ต้องอ่านซ้ำสองรอบและถอนใจ บ้าชะมัด บ้าจริงๆ ไม่น่าเป็นไปได้ เขาบ่นกับคอมพิวเตอร์ รายงานของแมกกราดจากชิคาโกไม่ใช่ข่าวร้ายที่สุดของเว็บสเตอร์ในรอบ 36 ปีในหน่วยงาน FBI แต่ก็เกือบจะเป็นข่าวร้ายที่สุดเท่าที่เคยได้ยิน เขากดปุ่ม Enter คอมบนโต๊ะ พูดกับเลขา ต่อหาแมกกราดที่ชิคาโก เขาอยู่ในสายพอดีอยากคุยกับคุณ เว็บสเตอร์กดปุ่มสายหนึ่งและปุ่มลำโพง นั่งเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ แม็ก เรื่องมันเป็นยังไง เสียงแม็กกราดจากชิคาโกฟังชัดมาก สวัสดีครับหัวหน้า ยังไม่ทราบรายละเอียด เราอาจจะวิตกมากเกินไปก็ได้ แต่ผมรู้สึกไม่ดีเลยที่เธอไม่โผล่ไปร่วมประชุม แม็ก คุณข้ามประเด็นอะไรไปหรือเปล่า เราไม่มีข้อมูลอะไรสักอย่าง แม็กกราดยืนยัน เธอไม่เข้าร่วมประชุมเวลา 17 นาฬิกาซึ่งผิดปกติมาก ไม่มีข่าวจากเธอเลย ติดต่อทางวิทยุและโทรศัพท์มือถือไม่ได้ ผมสอบถามจนทั่วแล้ว มีคนเห็นเธอครั้งสุดท้ายเวลาประมาณเที่ยงตรง เมื่อเช้าอยู่ที่ทำงานหรือเปล่า เว็บสเตอร์ซัก ตลอดทั้งเช้า มีนัดหมายก่อนประชุม5 โมงเย็นไหม ในบันทึกของเธอไม่มีนัด แม็กกราดตอบ ผมไม่ทราบว่าเธอกำลังทำอะไรที่ไหน ให้ตายสิแม็ก คุณน่าจะดูแลเธอให้ดี ควรให้อยู่ห่างถนนเข้าไว้ไม่ใช่หรือไง พักกลางวันพอดี ผมจะทำอะไรได้ ในห้องผู้อำนวยการ FBI เงียบไปอึดใจ เว็บสเตอร์เริ่มเคาะนิ้วกับโต๊ะ เธอกำลังทำคดีอะไร เขาถาม ไม่เกี่ยวแน่ เราไม่คิดว่าคนที่เอาตัวเธอไปเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีที่เรากำลังทำ กรณีของฮอลลี่เป็นไปไม่ได้ เว็บสเตอร์ฟังแล้วพยักหน้า กำลังมองประเด็นอะไรบ้าง เธอได้รับบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้ว เข่าฉีกตอนเล่นฟุตบอล ทีนี้อาจเกิดหกล้ม อาการบาดเจ็บกำเริบจนต้องเข้าผ่าตัดก็เป็นได้ เรากำลังตรวจสอบตามโรงพยาบาลอยู่ แม็กกราดอธิบาย เว็บสเตอร์อึ้ง หรือเธออาจคบใครที่เราไม่เคยรู้ และเวลานี้กำลังจู๋จี๋กันในโมเตลสักแห่ง แม็กกราดคาดการณ์ทีเล่นทีจริง นานถึง6 ชั่วโมง เว็บสเตอร์ย้อนเหมือนจะเหน็บแนม ผมน่าจะโชคดีแบบนั้นบ้าง เงียบอีกครั้ง เว็บสเตอร์โน้มตัวไปข้างหน้า โอเคแม็ก กรณีฮอลลี่ คุณรู้ว่าจะทำอะไรและไม่ทำอะไรใช่ไหม ส่งข่าวตลอดเวลา ผมจะไปกระทรวงกลาโหม อีกชั่วโมงกลับมา ถ้ามีอะไรโทรหาผมได้ตลอด เขาวางหู บอกเลขา แจ้งคนขับรถให้เตรียมพร้อม ออกจากห้อง ใช้ลิฟต์ส่วนตัวลงสู่ที่จอดรถชั้นใต้ดิน คนขับรอรับอยู่หน้าลิฟต์ ทั้งคู่เดินไปที่รถเก๋งกันกระสุนของผู้อำนวยการ FBI เพนตากอน เว็บสเตอร์บอกจุดหมายปลายทาง เวลา 19:30 น.วันจันทร์แรกของเดือนกรกฎาคม การจราจรไม่แย่นัก ระยะทาง 4 กิโลเมตรเศษ ใช้เวลาประมาณ 11 นาที ระหว่างเดินทาง เว็บสเตอร์ใช้โทรศัพท์มือถือกดไปหลายที่ ซึ่งล้วนอยู่ภายในรัศมีที่สามารถติดต่อได้ด้วยการแหกปากตะโกน แล้วรถเก๋งคันใหญ่ก็ถึงประตูเพนตากอนริเวอร์ นาวิกโยธินซึ่งทำหน้าที่รักษาการก้าวตรงมา เว็บสเตอร์ปิดโทรศัพท์ กดปุ่มเลื่อนกระจกลง แสดงตนตามระเบียบปฏิบัติ ผู้อำนวยการ FBI มาพบประธานคณะเสนาธิการทหารร่วม ทหารนาวิกโยธินทำความเคารพโบกมือให้ผ่านเข้าไปได้ เว็บสเตอร์เอากระจกขึ้น คอยจนกระทั่งรถจอดสนิทจึงค่อยลง เข้าทางประตูเจ้าหน้าที่ ตรงสู่ห้องทำงานประธานคณะเสนาธิการทหารร่วม เลขานุการคอยต้อนรับอยู่แล้ว เชิญข้างในเลยค่ะ ท่านนายพลใกล้จะถึงแล้ว เขาเข้าไปยืนคอย มองผ่านหน้าต่าง เห็นวิวสวยจับใจแต่เป็นสีจางๆ เพราะกระจกทำด้วยฟิล์มกันกระสุนโพลีเอสเตอร์ชนิดบางแต่แข็งแรง คนนอกมองไม่เห็นข้างใน เนื่องจากหน้าต่างอยู่ด้านนอกตัวอาคารถัดจากประตูทางเข้าเพนตากอนริเวอร์ จึงจำเป็นต้องป้องกันความปลอดภัย จากจุดที่ยืนอยู่ขณะนี้ เว็บสเตอร์มองไปเห็นรถประจำตำแหน่งของตนและคนขับที่ยืนคอยข้างรถ ไกลออกไปเป็นอาคารรัฐสภา อีกฝั่งคือแม่น้ำโปโตแมก เห็นเรือใบหลายลำในแอ่งเก็บน้ำไทดัสเบซินขณะลำแสงอาทิตย์สุดแวววาวอยู่เหนือผิวน้ำ ห้องนี้ไม่เลวเลย ดีกว่าห้องทำงานของเขาเสียอีก เว็บสเตอร์คิด การพบกับประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมเป็นปัญหาสำหรับผู้อำนวยการ FBI เพราะต่างก็เป็นหน่วยงานรัฐในวอชิงตันดีซี หน้าที่ต่างกันก็จริง แต่ด้านศักดิ์ศรีและอำนาจแล้วไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน ไม่มีใครด้อยกว่าใคร จึงเกิดคำถามว่าใครเหนือกว่า ประธานาธิบดีเป็นผู้แต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งทั้งสอง และทั้งคู่ต้องรายงานตรงต่อประธานาธิบดี ผ่านคนกลางเพียงคนเดียว ซึ่งก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วแต่กรณี ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมเป็นตำแหน่งสูงสุดของทหารในกองทัพกำกับดูแลหน่วยงานที่ปรึกษาทางทหารระดับสูงสุดของประเทศขณะที่ผู้อำนวยการ FBI เป็นตำแหน่งสูงสุดของผู้บังคับใช้กฎหมายต่างก็เป็นมืออาชีพระดับสูงแต่ใครสูงกว่านี่คือสิ่งที่เว็บสเตอร์คิดท้ายที่สุดเขาก็ยอมรับความจริงที่ว่าหน่วยงานของเขามีขนาดเล็กกว่าเว็บสเตอร์รับผิดชอบกำกับดูแลงบประมาณ 2,000 ล้านเหรียญกับกำลังพล 25,000 นายขณะที่อีกฝ่ายดูแลงบประมาณ 200,000 ล้านเหรียญกับกำลังพลร่วม 1 ล้านนายหากรวมกองทหารรักษาดินแดนและทหารกองหนุนเข้าไปด้วยอาจถึง 2 ล้านนายประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมเข้าออกห้องทำงานรูปไข่ในทำเนียบขาวสัปดาห์ละครั้งหากเว็บสเตอร์โชคดีคงมีโอกาสเข้าไปที่นั่นปีละ2 ครั้งจึงไม่น่าแปลกใจที่ห้องทำงานของชายคนนี้จะต้องดีกว่าของเขาตัวประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมคนนี้ก็น่าประทับใจเขาเป็นนายพล4 ดาวแห่งกองทัพบกที่เลื่อนขั้นเร็วมากจนช่างตัดเสื้อประจำตัวเย็บแถบเหรียญตราติดเครื่องแบบเขาแทบไม่ทันไหล่จึงเอียงด้วยน้ำหนักของเหรียญตราวอชิงตันดีซีครอบงำชีวิตของเขาแต่เจ้าตัวก็ดูมีความสุขกับตำแหน่งนี้เว็บสเตอร์ได้ยินเสียงฝีเท้ารีบลุกขึ้นทักทายสวัสดีครับท่านนายพลเจ้าของห้องอธิบายเรื่องงานที่กำลังยุ่งให้ฟังคร่าวๆอยากซื้อจรวดไปใช้บ้างไหมเขาถามเว็บสเตอร์ประหลาดใจคุณจะขายจรวดเหรอแบบไหนนายพลสี่ดาวส่ายหน้าแล้วยิ้มพูดเล่นน่ะมันเป็นนโยบายกำจัดอาวุธรัสเซียยกเลิกฐานทัพเครื่องบินทิ้งระเบิดในไซบีเรียตามข้อตกลงและเพื่อความเป็นธรรมเราเลยต้องกำจัดจรวดที่เตรียมพร้อมไว้ต่อต้านเราขายให้อิสราเอลไปเยอะแล้วแต่ยังเหลือสติงเกอร์ผมเคยคิดจะขายให้พวกนักค้ายาเสพติดพระเจ้ารู้ดีว่าคนพวกนี้มีอยู่ทุกอย่างอาวุธส่วนใหญ่ดีกว่าที่เรามีเสียอีกเขาชวนคุยพลางเดินอ้อมไปนั่งเก้าอี้หลังโต๊ะทำงานเว็บสเตอร์พยักหน้าเคยเห็นประธานาธิบดีทำคล้ายๆแบบนี้พูดติดตลกเล่าเรื่องสนุกๆเพื่อสร้างความเป็นกันเองทำให้การประชุมราบรื่นไปเพื่อเป็นไปด้วยดีมีอะไรให้ผมช่วยบ้างท่านผู้อำนวยการเขาเอนหลังพิงพนักยิ้มแล้วถามวันนี้เราได้รับรายงานจากชิคาโกเว็บสเตอร์บอกลูกสาวของคุณหายตัวไป